วันนี้ผมก็จะมารับประทานแพนเค้กโชว์ทุกท่านนะครับผม เออเมื่อกี้ได้อัดวิดีโอไปแล้วลง TikTok เออภาพแพนเค้กอาจจะไม่สวยนิดนึงนะครับผมเพราะตักไปแล้วบ้างคำสองคำนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมากินกันต่อให้ทุกคนดูนะครับผม ว้ายกินไม่เป็นว่ะ ว้ายบลูเบอร์รี่หล่น ใส่บลูเบอร์รี่ไปด้วย อ่า ต้องดูดนิ้วครับถึงอร่อย มาต่อมากินเป็นเค้กกันบ้าง จิ้ม จิ้ม โอ้ย หลุด จิ้ม แล้วก็กิน หอมนุ่มฟู หวานกำลังดี มีความสุขที่สุดเลย ขอตัวไปกินแบบส่วนตัวก่อนนะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ Love you.